สองตัวนี้ชื่ออะไรครับ เพชรกับพลอย
พลอย
แล้วนี่เพชรอายุเท่าไหร่แล้วครับ5 ขวบแล้วพลอยอ่ะ4 ขวบก็คือเป็นผู้ชายผู้หญิง นี่ผู้ชายนี่ผู้หญิงในอนาคตของผู้ชายนี่น้ำหนักเต็มที่เท่าไหร่ครับ
ได้ถึง100 โลนะครับ
เท่าผมเลยดิ
สบายสบาย
สบายๆแต่ดูเขาจะน่าจะแข็งแรงกว่ามนุษย์
ใช่ครับแข็งแรงกว่ามากครับ
ใช่ไหม ตะกี้เห็นน้องพลอยเขายกขาผมแบบปลิวเลยอ่ะ
สบายเลยฮะ
สบายกว่าที่เฮลแลนด์อีกอ่ะเขาสามารถทำการนวดทำอะไรต่ออะไรได้แล้วสองคนนี้เขาเกิดที่เมืองไทย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเติร์กไม่เป็นไร ฮะ
เกิดที่เมืองไทยละ
เกิดที่บ้านเรา
เกิดที่บ้านเราก็แปลว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาอยู่ที่นี่มาแล้วแล้วเราได้มาจากไหนอ่ะ
ใช่ครับ ฮะก็ เราได้มาจากภูเก็ตซึ่งภูเก็ตเขาก็หยุดทำการไปปิดไปครับผม
ภูเก็ต อ๋อหยุดไปก็ย้ายมาอยู่ศรีอยุธยา
ใช่แล้วฮะ
นั่นเองคุณทั้งสอง ใช่ แล้วก็เขาไปเรียนนวดที่ไหนมาเนี่ย เขาเคยไปเรียนนวดที่ไหนมาก็เขาถึงได้รู้ว่าวิธี
เออ เออเออ โอ้ย จริงเหรอ่ะพี่วิลลี่ โอ้ย
ไว้ใจเกินไปโอ้คือถ้าโดนเต็มๆก็ไม่เท่าไหร่แต่ไอ้เฉียวๆเนี่ยโอ้บุ ตอนนี้ขึ้นถึงยอดอกเลยอ่ะโอ้โหใช่จริงๆคุณ
อื
ว่าคุณทำแบบนี้ได้ยังไง
ม อืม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 
สองคนนี้เรามี plan ไว้ยังไงอ่ะที
ก็
่เนี่ย
จริงๆก็สุดท้ายก็ต้องเป็นพ่อแม่พันธุ์นั่นแหละครับแต่ตอนนี้ก็คือเราก็
ใช่ไหม คืออีกหน่อยเขาพอเขาจับคู่กันแล้วยังไงอ่ะพี่
อ่ะ
เพชร
สมพันธุ์เลย
ปล่อยกรงใหญ่ครับ
ต้องปล่อยกรงใหญ่เลย
ต้องปล่อยกรงใหญ่แล้วเขาก็อยู่กันสองคน
เพชรอย่าดื้อ ใช่ครับ
ใช่
เราก็เหมือนพ่อแม่
ดูแลล่ะ
ดูแลห่างๆเขาจะมีห่วงไหมเขาจะมีห่วง
ฮะ
ก็มีธรรมดาแล้ว
ต้องห่วงตัวเมีย
คนนี้ก็ถือว่าเป็น Orangutan ที่สวย สวยเซ็กซี่ขี้เล่นและเป็นกันเองนั่นแหละระวังมือนะหมอ
ฮะ
<laughs> ที่โดนไปแล้ว
ผมปกครองไว้ก่อนเลย
ประคองไว้ก่อน
เสี่ยงฮะเสี่ยง
อันนี้
ฮะ
ซึ่งจริงๆเขาจะอายุขัยประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับเท่าคนเลย ฮะ40 50
40-50 ปีอ่ะ
ฮะ
เรียกได้ว่าอยู่กันยาวเลยอ่ะที่เนี้ยอยู่กันเพลิน
ในป่าประมาณ40แต่คนมาเลี้ยงมันสม
น่าจะอยู่ได้นานกว่า
ซึ่งเวลาหมอต้องมาดูสุขภาพเนี่ยหมอวีก็ต้องมาเช็คสุขภาพฉีดยาอะไรต่ออะไร
ครับ ถ่ายพยาธินู่นนี่นั่นก็ไม่ต่างกับเด็กน้อยอะครับไม่ต่าง
เขา แล้วพอเขาโตขึ้นมามันจะดูแลยากขึ้นไหม
ช่วงที่โตเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็จะใช้ยากับอาหารเป็นหลักใส่แล้วก็
คือยัดเข้าไปอันเนี้ยกินนี่เม็ดหนึ่งใส่เข้าไปในมะละกอใส่เข้าไปแอปเปิลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช่ ใช ครับใช่ครับ
ซึ่ง เวลาเขาจะผสมพันธุ์อายุเขาต้องเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ต้อง10 กว่าขวบอะครับ12
ก็ยัง
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะพี่ก็ยังได้อยู่กับเขาอีกสักพักหนึ่ง
ฮะ
นี่มาตั้งแต่ภูเก็ตเลยเหรอ โอ้นี่อยู่ด้วยกันเลยใช่ไปไหนอะ อ่ะ นี่ไงเป็นการสัมภาษณ์ที่เรียกได้ว่า
ครื้นเครงฮะครื้นเครง
ครื้นเครง เขาก็จะตรวจสอบทุกอย่างว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ฮะ ฮะ
ตรงนี้เอาขาทั้งสองข้างเอายังไง เอาลงไปเอาขึ้นมาใหม่
เอา ขึ้นมาใหม่
เอาลงไปเอาขึ้นมา ปกติเนี่ยเขาจะแข็งแรงกว่าผมไหม
แข็งแรงกว่ามากผมว่าแค่ตัวขนาดนี้ถ้ามันสู้จริงๆก็เอามันยากเหมือนกันนะครับ
คุณดูแขนคุณดูแขนนะฮะแขนเขาเนี่ยไซส์เดียวกับแขนผมแต่ว่าเขาเส้นเลือดเขาเริ่มขึ้นแล้วอะ
ใช่
คือความแข็งแรงของแขนอะ
กล้ามเนื้อมันเยอะมาก ฮะ
มันจะมีไงแล้วเราสมมติว่าเราล็อกเขาอย่างนี้แล้วเรากอดเขาอย่างนี้เขาก็จะรู้ว่าเรารักเขา แต่ถ้าเกิดเขารักเขาล็อกเราเนี่ยเราอาจจะดิ้นไม่ออกเลยทีเดียว
ใช่อยู่เลย
มาอยู่ที่นี่เราก็ให้เขาออกกำลังกายฝึกขี่จักรยานอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
อันนี้เขาเป็นมาตั้งแต่ที่ภูเก็ตป่ะ
เป็นที่ภูเก็ต
เป็นที่ภูเก็ต
แล้วก็ตรงนี้มาฝึกที่นี้เล็ก
เขาก็จะมีที่ของเขาที่เขาอยู่ใช่ไหมพี่
จ้ะ
แล้วก็เราก็ฝึกไปเรื่อยมีฝึกอะไรบ้างอ่ะหลังจากนี้ไปอ่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นเล่นเป็นหลักอะครับ
จริงๆคือ
เอาลูกเอา
ง่ายๆต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเนี่ย
โดนลุมแล้ว
ขี้เล่นเพราะฉะนั้นไอ้การฝึกมัน
ฮะเขาขี้เล่น
ครับมันต้องเล่นนะครับมันก็
ต้องเล่น มันต้องเล่น
ทุกอย่างเกิดจากการเล่นหมดเลยครับ
ไปเรื่อยอะครับมันก็ไ
ฮะ
มันต้องเล่นนะ
ปบังคับมันก็
นี่มีประโยชน์
มากก็ไม่มีประโยชน์ครับ
คือเราก็จะดูว่าเขาชอบอะไรพี่วิลลี่แล้วเราก็ให้มันไปทางนั้นแหละ
ให้เขาเล่นไป
ฝึกไปทางนั้นตามที่เขาชอบ
เพราะกิจกรรมที่ปกติเขาอยู่กันเยอะแยะอยู่แล้ว
อัพ
ไม่บังคับอย่างเดียว
ฮะ
อัพ
เขาจะอยู่แล้วเขาก็ ในชุมชนของเขาอะตามธรรมชาติอะเขาก็จะต้องเล่นกันอะ
ฮะ เนี่ยก็จะสัมผัสกันอย่างเงี้ยแหละครับ
แล้วทำไมเขาต้อง ดมทุกอย่าง
มันต้องดมกลิ่นมันแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เหมือนมันจำอะครับมันจะจำทุกอย่างเลยว่าอันนี้ผลไม้อันนี้
อ๋อ
ฮะ
ชนิด
ลงไป
หลักของ
ของอาหารอะไร
นั่งทำไม
เพราะว่ามันหยิบอะไรก็ได้มันดมก่อน
อันนี้กลิ่นคนนั้นกลิ่นคนนี้ฮะ
เดี๋ยว
ทุกอย่างแล้วมันก็จะจำด้วย
ใช่ ครับ
come on
มันจะอย่างนั้นแหละครับ
เขารู้แล้วเขาอยากเล่นแล้วคราวนี้เอาละกลับมานวดกันต่อนะฮะ
เอาละ <laughs> เออ
เอาขาไว้เนี่ย
ไว้นี่
โอเคลายเนี้ยอันนี้เอาไง
เอาไงเอาไง
อันนี้เอาขึ้นมานี่
เอาขึ้นเอาลง
เอาลงไป
เอาขึ้น เอาไง
เขากำลังสงสัยไงบอกว่า
เอาขึ้นมาด้วยเอา
เขากำลังบอกว่าเฮ้ยทำไมแกไม่มีนิ้วเท้าเหมือนฉันวะ
<laughs>
ฉันใส่รองเท้าไว้ไง ฉันใส่รองเท้า
เอา เป็นไงเป็นไงเออ
โอ้
<laughs>
สนุกนะเนี่ย
สนุกมันครับ
สนุกแค่ช่วงนี้แหละผมว่าได้อีกประมาณ สัก10 ปีอะ
ฮะ
หลังจากเนี้ย10 ปีไปปุ๊บเนี่ย
อาจจะไม่ถึงวิลลี่น่าจะ8 ปีโดยประมาณ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นต้องมีภาค2อ่ะ
ใช่ครับ
สมมติว่าเรามา Orangutan เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเราจะกลับมาที่ศรีอยุธยา Liger Zoo
ฮะ
หลังจากที่มันเสร็จเรียบร้อยนะวันที่ยีราฟมาลงเฮ้ยเวลาขนยีราฟมาเนี่ย
ครับ ฮะ
ครับ
ทำไมค่าใช้จ่ายกว่าจะขนมามันแพงจังวะพี่เพราะว่าอะไร
ผมก็เลยทำกล่องผมทำกล่องเองเลย
คือจริงๆมันต้องมีรถขนยีราฟใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
แล้วเราก็เลยกลายเป็นว่าอย่างนั้นก็ทำรถลากของเราเอง
ใช่ครับทำเอง
เป็นกล่องแล้วเราก็ขนมาได้ทีละ
ใช่
2-3 ตัว 2-3 ตัวก็ว่ากันไปอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ฮะ
คือกลายเป็นว่า อีกหน่อยถ้าพี่มีสัตว์อะไรอยู่ที่นี่พี่ก็ต้องมีรถ
ใช่ครับใช่
ของมัน ถูกป่ะเพราะว่ารถยีราฟเอาไปขนอย่างอื่นก็ไม่ค่อยได้นะ
ใช่ ใช่มันก็ว่าที่ผมไปขนสิงโตเนี้ยก็ไปกับหมอหมอมีหมอขับตาม
ฮะ มันอยู่ที่กล่องมันนะครับรูปแบบกล่อง
ครับ
หมอไปด้วย
อ่า
ผมก็รถตู้เลยซื้อรถตู้ถอดเบาะ หมดเลยเอากล่องสิงโตขึ้นในนั้นปลอดภัยด้วยเย็น
อ่า แล้วก็คราวนี้พอจะเอายีราฟก็ต้องมีรถขนยีราฟอีก
ครับ
ใช่ครับต้องมีกล่อง
ถูกไหม
ครับมีกล่องใส่อีก
ใส่ของมันโดยตรงเลย
เธอรักษาความปลอดภัยของมันด้วย
ใช่ใช่ครับ
ถูกต้องครับไม่ให้หลุดไม่ให้หลุดไม่ให้หนี
ไม่ใช่ว่า มันปิดหัวเลยไหมหรือโผล่หัว
ปิดครับ
ปิดทั้งหมดอ่ะ
ของพี่ ก็สูงเลยดิ
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็น หลังคากล่องเป็นสองชั้น สมมุติว่า พอถึงสะพานลอยก็หมุนหลังคา
ให้มันยุบลง
ลง
เพื่อให้มันไม่ต้องก้มหัวอยู่ตลอด
อ๋อ
อ่า
เวลา
พอเวลาถึงเลยสะพานลอยก็หมุนขึ้นปกติ
อ่า
อ๋อมันเป็นแบบโอ้โหอย่างกับรถบ้านไอ้แบบสมัยนี้เลยที่ยังยก
ใช่
อ่า
หลังคาได้อะ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็หดลงขึ้นขึ้น
ครับ
อ่า
ลงลงอย่างนี้เลย
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ใช่ครับ
ไปดูดีกว่ามะเพราะ
จะได้รายการนี้เป็นรายการแรกเลยด้วยซ้ำที่จะ
ว่า
ได้
ไปดูการขนส่งว่า
อยากเห็นนะอยากเห็นไหมครับ
เราเคลื่อนย้ายมันยังไง
ลองแนะนำกันมาครับส่ง
ฮะ
inbox กันเข้ามาได้เลยนะว่าการเคลื่อนย้ายยีราฟเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ตัวสูงมาก
ใช่เราเป็นสัตว์ขี้กลัวขี้ตื่นด้วย
ขี้ตื่นขี้ตกใจแล้วก็คอเขายาวมากเพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราอัปเดตให้ฟังนะครับ
โอ้ย
อันนี้คือเซตแรกที่เอามาให้คุ้นเคยกับพื้นที่
ใช่
ใช่
มันจะมาอีกเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะ
พี่
ผมกะว่าจะซื้อสัก300ตัว
สมมติใส่ไป300แล้วมันดูหลงเหลงทำไงอะ เพิ่มเหรอ?